กรรไกรเก่ากลับมาคมได้โดยวิธีนี้ค่ะ บ้านใครมีกรรไกรเก่าก็รู้ว่ามันทื่อมากใช่ไหมทุกคน มันไม่คมตัดอะไรก็ไม่ได้ หลายคนก็เลือกวิธีเอาไปทิ้ง แต่ว่าวันนี้เราก็มีวิธีแก้ได้นะคะ ไม่ต้องไปทิ้งค่ะ เอายาสีฟันป้ายลงไปบนกรรไกรนะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ หลังจากนั้นเอาถ้วยที่มีก้นแบบนี้ แล้วก็เราใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็เอาน้ำส้มสายชูเทลงไปก้นถ้วย เราใช้มือคนให้เข้ากันดีค่ะ
Từng chỉ nên na về.
แล้วก็เราก็เอากรรไกรมานะคะ รับโคมแบบที่เราทำตามวิดีโอเลยนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ สองด้านเลยค่ะ วิธีนี้จะทำให้กรรไกรของเรากลับมาคมเหมือนใหม่ค่ะ หลังจากนั้นเราไปเอาไปล้างทำความสะอาดกรรไกรอีกครั้งค่ะ แค่นี้กรรไกรของเรา คมแล้วค่ะ แล้วก็ เงาสวยเหมือนใหม่เลยค่ะ หลังจากที่ ทำความสะอาดเสร็จเราก็ไปตัดกระดาษให้ทุกคนได้เห็นนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ใครมีกรรไกรนะคะ ทื่อมากก็ทำตามวิธีนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาด SAMSAM คลิปของ SAMSAM THAILAND ของเรานะคะ เดี๋ยววันหน้าเราจะเอาสิ่งดีๆมาฝากทุกคนอีกแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ